โตโยต้าจับมือ Isuzu Hino ร่วมลงทุนและพัฒนาเพื่อผลิตรถบรรทุกไฟฟ้า เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลนะฮะ อดีตวิศวกรเคยทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะฮะ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถไฟฟ้าจากคนวงใน เราก็จะเห็นว่าในช่วงปีนี้นะฮะค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่หลาย ๆ ค่ายเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวในการปรับตัวนะ เพราะวันนี้เราก็จะเห็นว่าโลกเริ่มเคลื่อนที่ให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาด เรื่องของ climate change โลกเปลี่ยนแปลงบ่อยอีกหน่อยน้ำจืดอาจจะหายากน้ำสะอาดเนาะแล้วก็เรื่องของบรรยากาศที่มันร้อนขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะ ฉะนั้นเขาก็มองว่าเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยน่าจะเลิกใช้นะ หันมาผลิตพวกรถยนต์พลังงานสะอาดอย่างรถยนต์ไฟฟ้า battery electric vehicle หรือ บี อี วี กันนะ ซึ่งเราก็จะเห็นค่ายอย่างฝั่งยุโรป Volvo ก็ออกมาประกาศ จี เอ็ม General Motors ก็ออกมาทำนะฮะ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะเราก็จะเห็นค่ายหนึ่งนะที่ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวบ่อยมากๆนะครับ นั่นก็คือค่ายโตโยต้านี่เองนะฮะ ซึ่งล่าสุดเราก็จะเห็นว่าโตโยต้ามีการไปจับมือกับ Tesla นะเพื่อที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลังจากที่เคยจับมือ แล้วก็วันนี้ก็แยกออกไปแล้วก็return กลับไปใหม่นะครับ ซึ่งเขาก็มองว่าโตโยต้าเองเนี่ยถ้าจะมาทำไฟฟ้าไปจับมือก็จับมือกับเบอร์หนึ่งอย่าง Tesla ไปเลยนะเอาโน้ตฮาวซึ่งวันนี้ Tesla เขาก็ open source เรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่อะไรก็คือเอาไปใช้ได้เลย ฉะนั้นเขาจับมือก็น่าจะทำให้ต้นทุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยราคาถูกเนี่ยน่าจะเกิดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเพราะโตโยต้าเก่งเรื่องของการผลิตตัว body รถและทำราคาได้ถูกอยู่แล้วนะครับแต่ล่าสุดนะฮะก็มีความเคลื่อนไหวอีกฝั่งหนึ่งนะในฝั่งญี่ปุ่นเองนะครับก็คือโตโยต้าได้มีการจับมือค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ที่ผลิตรถบรรทุกเชิงพาณิชย์นะฮะนั่นก็คือได้มีการไปเจอกับผู้ผลิตอย่าง Isuzu แล้วก็ Hino นะซึ่งบอกว่าสองค่ายนี้เน้นเรื่องของการทำรถเชิงพาณิชย์หรือรถบรรทุกขนส่งนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางโตโยต้านะครับได้เข้าไปนัดเจอและเข้าซื้อหุ้นของบริษัท Isuzu ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นมูลค่า สี่สิบสองจุดแปด ล้านเยนนะครับซึ่งอันนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทาง Isuzu ก็เข้าไปซื้อหุ้นโตโยต้าเช่นกันนะแล้วเขาก็เอาเงินตรงนี้มารวมกันเป็นกองกลางเพื่อเป็นทุนในการพัฒนารถขนส่งเชิงพาณิชย์ที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับเพราะวันนี้เราก็เห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยประกาศเรื่องของนโยบายว่าจะใช้พลังงานสะอาดนะครับภายในปี สองพันสามสิบห้า หรืออีก สิบสี่ ปีข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นวันนี้หลาย ๆ ค่ายรถก็ต้องพยายามปรับตัวให้ทันนะ ซึ่งอย่างค่ายที่พลังแต่เครื่องยนต์ดีเซลอย่าง Isuzu อย่างที่เราเห็นเนาะในบ้านเรา Isuzu ก็จะมีพวกกระบะรถเจ็ดที่นั่งอย่าง มิว เอ็กซ์ แล้วก็อย่าง Hino เนี่ยก็ทำรถบรรทุก Isuzu ก็ทำรถบรรทุกด้วยเหมือนกันนะรถบรรทุกเล็กบรรทุกใหญ่ สองค่ายนี้ใช้เครื่องดีเซล ซึ่งจริงๆดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ปล่อยมลภาวะถือว่าเยอะที่สุดนะครับ ฉะนั้นถ้าเขาไม่ปรับเปลี่ยนหรือไม่มีเทคโนโลยีอะไรมาเปลี่ยนพลังงานสะอาดเขาน่าจะล้มหายตายจากไปก็ได้เนาะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยการจับมือร่วมกับโตโยต้าเนี่ยก็น่าจะเป็นทางรอดอีกทางหนึ่งเนาะจริงๆทั้งสามค่ายนะเคยจับมือทำโปรเจกต์ร่วมกันมาก่อน ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กลง ใช้น้ำมันน้อยลง ให้แรงม้าเท่าเดิม และปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงนะ ซึ่งตอนนั้นที่พัฒนาร่วมกันรู้สึกว่าทำออกมาแล้วมันไม่คุ้มหรืออะไรก็แยกย้ายกันไปเมื่อ สาม ปีก่อนครับ จนมาวันนี้นะฮะทางโตโยต้าก็เป็นตัวตั้งตัวตีว่าเฮ้ยเพื่อนๆวันนี้กลับมาเถอะมา reunion กัน เพราะวันนี้ฉันมีเทคโนโลยีตัวใหม่นะฮะที่สามารถทำให้วงการขนส่งรถบรรทุกเชิงพาณิชย์เนี่ยมีพลังงานสะอาดใช้ได้แล้วนะฮะ นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่าเคสนี่เองนะครับ ซึ่งคนก็มองว่าเฮ้ยจริงเหรอไอ้เทคโนโลยีเคสมันคืออะไรกันนะฮะ เคสเนี่ยก็คือเทคโนโลยี FCEV นี่เองนะ ซึ่งโตโยต้าเขาพัฒนาในโตโยต้า Mirai นะครับ ก็คือเป็นตัว Fuel Cell Electric Vehicle นะครับ ก็คือเป็นการแยกไฟฟ้าจากไฮโดรเจนนะครับ คือเติมไฮโดรเจนเข้าไปปุ๊บ ไฮโดรเจนก็จะถูกตัวเทคโนโลยี Fuel Cell เนี่ยแยกเป็นประจุไฟฟ้าออกมา แล้วก็ไปขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะรถบรรทุกไอ้ Fuel Cell เนี่ยเขาบอกว่าได้รับการส่งเสริมธุรกิจในการผลิตไฮโดรเจนเนี่ยจากที่เมืองนามิเอะฟุคุจิมะด้วยนะครับ เพื่อเขาบอกว่าถ้าทำออกมาเนี่ยในกลุ่มรถบรรทุกขนส่งเชิงพาณิชย์เนี่ยน่าจะเกิดได้นะ เพราะว่ามันแก้ปัญหาเรื่องของที่รถ บี อี วี หรือ Battery Electric Vehicle ทำไม่ได้ใช่ครับโตโยต้าเขาไม่เชื่อว่าทิศทางของรถพลังงานสะอาดแห่งอนาคตเนี่ยจะมีทางเลือกแค่รถ บี อี วี เท่านั้นหรือในสไตล์รถ Tesla เนาะก็คือถ้าเราต้องการรถที่วิ่งได้ไกลขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้นเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ต้องใหญ่ขึ้นนะเอาไฟฟ้าจากแบตเตอรี่มาขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าเนาะแถมเวลาเติมก็นานนะยิ่งแบตใหญ่ยิ่งเติมนาน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรถส่วนบุคคลอาจจะใช้ได้ แต่ถ้าเป็นรถเชิงพาณิชย์ที่ต้องแข่งกับเวลาอย่างรถบรรทุกเนี่ยอันนี้ FCEV น่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่ามีพื้นที่ในการวางถังนะครับแล้วก็การเติมเชื้อเพลิงเนี่ยใช้เวลาเนี่ยประมาณแค่ สาม นาทีเท่านั้นนะซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีของเจ้าตัว Toyota Mirai ตัวใหม่เลยนะครับถึงแม้ว่าจะพยายามดัน Toyota Mirai ในกลุ่มรถส่วนบุคคลแล้วแต่คนก็ไม่นิยมนะเขาก็เลยคิดว่าเอาเทคโนโลยีนี้มาทำเป็นรถขนส่งก็แล้วกันนะครับซึ่งในปี สองพันสิบแปด Toyota ได้มีการจับมือกับทางเซเว่นญี่ปุ่นทำตัวรถต้นแบบที่เป็นรถบรรทุกขนาด สาม ตันนะครับซึ่งตัวด้านหลังของรถเนี่ยก็จะเป็นตู้แช่อาหารสดนะครับซึ่งเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยที่ทำออกมาตามโจทย์ของเซเว่นเนี่ยเขาว่ารถหนึ่งคันเนี่ยวิ่งต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณระยะทาง สองร้อย กิโลเมตรนะฮะไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็คนก็เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งตู้เย็นทั้งวันเนี่ยรถไฮโดรเจนเขาก็บอกว่าโอ้ยมันตอบโจทย์นะสามารถทำได้สบายนะเติมแก๊สไฮโดรเจนหนึ่งครั้งนะสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือเอาเทคโนโลยีมาจากโตโยต้า Mirai มาวางบนแชสซีของตัวรถบรรทุกขนาดเล็กนะครับซึ่งเขาก็จะมีถังไฮโดรเจนถึงสามถังนะครับซึ่งไอตัวถังเนี่ยต้องใช้ความดันถึงประมาณ เจ็ดร้อย บาร์เลยทีเดียวเนาะ เอ็น จี วี อย่างที่ผมเติมอยู่ทุกวันเนี่ยอันนี้อยู่ที่แค่ สองร้อย บาร์เท่านั้นนะแต่ เอ็น จี วี ถังที่เราใช้อยู่เป็นเหล็กเนาะหนึ่งถังเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโล ถังไฮโดรเจนมันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โลเท่านั้นนะเพราะว่าเขาใช้วัสดุที่เป็นพลาสติก เอช ดี พี อี นะก็คือโพลีเอสเตอร์ความหนาแน่นสูงนะซึ่งรองรับแรงดันได้ถึง เจ็ดร้อย บาร์นะซึ่งอันนี้เขามองแล้วว่าปลอดภัยและสามารถทำได้จริงนะบวกกับแบตเตอรี่ที่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับที่ใช้ในรถไฮบริดปัจจุบันนะครับเอามารวมกันนะเพราะว่าเวลาออกตัวช่วงขับเคลื่อนเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีตัวไฟฟ้าอยู่ในแบตเตอรี่เนาะในการขับเคลื่อนเอารถออกตัวนะฮะแล้วพอใช้แบตเตอรี่ก็หมดนะฮะก็ให้สั่งให้ Fuel Cell เนี่ยผลิตไฟฟ้าเติมเข้าแบตเตอรี่เข้าไปนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะมอเตอร์เนี่ยใช้กำลังถึง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลวัตต์นะฮะส่วนเจ้าตัวระบบ Fuel Cell เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลวัตต์นะฮะพูดง่ายๆนะไฮโดรเจน หนึ่ง ลิตรเนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าออกมาได้ สามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์เอาเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้ต้องถือว่าก็น่าจะตอบโจทย์มากๆนะฮะซึ่ง FCEV เนี่ยวิ่งระยะทางได้ไกลกว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ระยะเวลาในการเติมอันนี้สั้นกว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่ประเภท บี อี วี แน่นอนนะครับซึ่งอันนี้พอเอามาลองใช้แล้วเซเว่นญี่ปุ่นเขารู้สึกพอใจเนาะแล้วเขาก็จะเพิ่มจำนวนจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรถจากที่เขามีทั้งหมด หกพัน คันนะครับและในปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับทาง Toyota ได้มีการจับมือกับ Hino นะพัฒนารถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เป็นแบบ Heavy Duty นะขนาด สิบห้า ตันนะครับเป็นเครื่องยนต์ FCEV เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งอันนี้เขาทำต้นแบบออกมาที่ฝั่งอเมริกาเหนือนะครับและเขาก็จะเอามาเริ่มวิ่งนะในช่วงต้นปีนี้นะก็เดี๋ยวลองมาดูว่าผลจะเป็นยังไงเราเห็นต้นแบบออกมาแล้วนะเพราะว่าวันนี้ฝั่งอเมริกาเองเรื่องของรถหัวลากกลุ่มขนส่งเนี่ยก็จะมีอย่าง Tesla ทำ semi truck ออกมาแล้วก็ส่วนทางโตโยต้าเขามองว่า FCEV ก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่าบิลเกตเองก็มองว่า FCEV เหมาะกับหัวลากมากกว่านะกลุ่มขนส่งนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าวันนี้นะถ้าพูดถึงเทคโนโลยี FCEV เนี่ยคนก็จะรู้สึกว่ายังไม่น่าเชื่อถือนะยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่มันไม่เท่ากับรถยนต์ไฟฟ้านะครับฉะนั้นไอ้เทคโนโลยีเคสเนี่ยเขาก็เลยยังมองว่าการจับมือกับทาง Isuzu แล้วก็ Hino ครั้งนี้จะทำให้เกิดการใช้เทคโนโลยี FCEV หรือเจ้าตัวเคสเนี่ยอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะน่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่สนใจรถเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งอันนี้ทางประธานนายอากิโอโตโยดะกล่าวเอาไว้นอกจากนี้นะทางประธาน Isuzu นะนายมาซาโนริคาตายาม่านะเขาก็บอกว่าการที่สามบริษัทเนี่ยมาจับมือร่วมกันนะน่าจะสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาได้นะโดยเฉพาะร่วมกลุ่มของเทคโนโลยีรถบรรทุกที่เบากว่ามี solution ที่ดีกว่านะครับเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับใช้พลังงานสะอาดและรวมทั้งรถขับอัตโนมัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ ทางประธานฮีโน่นะฮะนายโยชิโอะชิโมะนะครับเขาก็บอกว่าวันนี้รถบรรทุกเนี่ยมีความต้องการเพิ่มขึ้นมากๆนะเพราะว่าวันนี้เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมเรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันโตแบบก้าวกระโดดฉะนั้นกลุ่มของอุตสาหกรรมโลจิสติกนะการใช้รถบรรทุกเนี่ยคนขับรถบรรทุกวันนี้โอ้โหงานมากขึ้นเยอะแน่นอนนะครับการที่เราจะมาแก้แค่ปัญหาเรื่องของพลังงานสะอาดอย่าง ซี โอ ทู เนี่ยใช่มันก็สำคัญนะแต่การหา solution ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญกว่านะครับเราก็ต้องสร้างความร่วมมือนะเขาบอกว่าการที่เขาจับมือกันทั้งสามค่ายเนี่ยน่าจะปฏิวัติเรื่องขององค์การอุตสาหกรรมโลจิสติกในญี่ปุ่นได้แน่นอนฮะ ก็สรุปนะการที่โตโยต้ามาจับมือกับ Isuzu แล้วก็ฮีโน่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการปฏิวัติวงการขนส่งของญี่ปุ่นก็ว่าได้นะเพราะถือว่าเป็นการใช้เทคโนโลยี FCEV เพื่อให้ใช้รถบรรทุกขนส่งที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับซึ่งเป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกให้ความสนใจเรื่องของรถพลังงานสะอาดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ carbon footprint นะฮะอย่างพวกองค์กรเนี่ยอย่าง ดี เอช แอล เขาก็เริ่มทำแล้ว Walmart ก็ใช้รถขนส่งที่เป็นไฟฟ้าของ Tesla เรียบร้อยนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้มี solution เดียวในเรื่องของรถพลังงานสะอาดอย่างสไตล์รถ Tesla ที่เป็นเทคโนโลยี บี อี วี อย่างเดียวซึ่งมันอาจจะเหมาะกับกลุ่มรถใช้งานส่วนบุคคลเนาะแต่พอมันเป็น FCEV เนี่ยถึงโตโยต้าพยายามจะดันเป็นกลุ่มรถขนส่งส่วนบุคคลคนก็ไม่นิยมเนาะแต่ว่าพออาจจะเป็นรถเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ยน่าจะเหมาะก็ได้คือโจทย์บางโจทย์เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับบางเทคโนโลยีฉะนั้นโจทย์เรื่องของรถพาณิชย์ผมคิดว่า FCEV น่าจะเหมาะสมเพราะว่ามันมีพื้นที่ในการวางถังวางแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มันเติมพลังงานได้ค่อนข้างเร็วกว่าเทคโนโลยี บี อี วี เนาะแต่ก็ต้องมาดูกันว่าถ้าถ้าเขาทำต้นทุนได้ถูกกว่ารถน้ำมันเนี่ยอันเนี้ยสิน่าสนใจเพราะอย่างที่ล่าสุดถ้าใครไปดูคลิปผมเนี่ยมันยังแพงอยู่เนาะก็เป็นว่าถ้าเขาผลักดันจริงมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับใครคิดเห็นยังไงนะสำหรับรถขนส่งเชิงพาณิชย์ที่ใช้เทคโนโลยี FCEV ของ Toyota เนี่ยอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างหน่อยนะครับเพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของ Toyota ในกลุ่มรถขนส่งนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะก็ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ